พาเด็กๆมาเยอะด้วยนะครับ อันตรายเลยตรงนี้การตกได้เป็นที่เรียบร้อยกำลังขนตะกร้าน่าจะเป็นมะเขือเทศข้าวโพดเริ่มแห้งแล้ว อีกไม่นานก็ได้เก็บเกี่ยว สวัสดีครับผมวรวิทย์ในวันนี้ผมก็มาถึงที่ เทือกเขาอาชาจง นี่ก็เป็นบ้านที่จงมาสร้างไว้ รู้สึกว่าตอนนี้จงจะหนีไปที่ใหม่แล้วนะตอนนี้ หลังจากที่จงมาอยู่นี่แล้วพวกผมเจอแล้วพวกผมก็ตามมาป่วนเยอะเนี่ย รู้สึกว่าจงจะไปสร้างที่ใหม่แล้วในตอนนี้ เหมือน ในป่ามีกล้วยมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไว้รู้พิกัดก่อนนะครับค่อยตามไปนะครับว่ามันเป็นอย่างไร ลองไปดูในช่องจงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งได้นะครับ อันนี้จงก็น่าจะสร้างได้มาเป็นหลายอาทิตย์แล้วแต่ถ้าตั้งแต่เริ่มสร้างก็น่าจะเป็นเดือนเดือนกว่าละ เนี่ยจงก็สร้างบนนี้ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ย ผมและมั่วก็มาสร้างนะก่อนหน้านี้แล้วก็นอนนี่ เพื่อที่จะให้แบบเวลาเรามาเราจะได้มีที่นอน ผมก็ก่อไฟไล่ยุงอะไรนิดหน่อยแค่นั้น แล้วก็เผาพวกขยะ ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าหมูอ้วนเขามากินพวก หมูกระทะหรืออะไรนี่แหละมีพวกเศษขยะค่อนข้างเยอะนะครับเขาไม่เผากันเลย ก็เลยเก็บเผาเรียบร้อย เดี๋ยวเราดูไอ้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ยผมและมั่วแล้วก็จงด้วยนะครับช่วยกันสร้างสามคน ฝั่งนี้เนี่ยกันได้ละ ก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ก็เวลานอนอ่ะไม่กลิ้งตกละ ในวันนี้ผมก็จะมา กั้นตรงนี้เลย ด้านนี้นะครับแต่ก็อาจจะแบบ เอาไม้ไผ่มากั้นๆแค่นั้น แล้วก็ตรงนี้นะครับด้านนี้ด้วย สองด้านนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำบันไดตรงนี้ด้วย ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นยากนิดนึงเนี่ยเราก็ต้องเหยียบนี้แล้วก็เหยียบตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ดีเหยียบนะแล้วก็ก้าวมันยาวเกินนะตรงเนี้ย นี่เลย ส่วนตรงบ้านจงเนี่ยบันไดแบบง่ายๆนี้ละ ตรงนี้เนี่ยไม่มีที่เหยียบขึ้น คนที่มาก็ต้องเหยียบเหยียบตรงนี้นะครับแล้วก็ก้าวค่อนข้างจะสูงเลย เนี่ยแล้วก็มันอันตรายเนี่ย มันไม่มีที่กั้นสองข้างนี้ ด้านนี้แล้วก็ด้านโน้น ด้านโน้นก็ น่าจะได้ละด้านนั้น เดี๋ยวเราไปดูบ้านจงก่อนว่าเปลี่ยนไปอย่างไรหรือเปล่า แล้วก็บางคนที่ติดตามช่องวรวิทย์หนึ่งนี้อาจจะยังไม่เคยเห็น นี่ โอ้ก็มีพวก ตะกร้าอะไรอยู่นี่ด้วย มีอะไรอยู่ในตะกร้า ก็เป็นพวกผ้าห่ม ผ้าห่มกระสอบอะไรพวกนี้ ก็มีพวกหม้อถ้วยช้อนพวกนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวตรงเนี้ย ตรงที่เอากระสอบปิดเนี่ย ข้างล่างก็จะเป็นหอหิน หินหนึ่งก้อนนะเนี่ย แต่มันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ จงก็เอาไอ้นี่มา ปูแบบนี้ แล้วก็วางพวกข้าวของเวลากินข้าวก็กินบนนี้ ว้าว มีนี่ด้วยนะ ยังเหลืออยู่ด้วยนี่ น้ำกลั่น น้ำกลั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ก่อไฟจงก็จะอยู่ตรงนี้ ก่อไฟขึ้นมาก็จะมีพวกช่องระบายควันอยู่ รอบๆแบบนี้เลย ถ้าระบายควันไม่ทันก็เปิดหลังคาได้ ส่วนเตียงจงก็คือตรงนี้เลยที่นอน ถ้าจะนอนเอนหลังชิวๆก็นี่ไม้ไผ่อย่างนี้เลย ถ้าไม่อยากนอนเอนหลังก็เอาพวกนี้ออกแค่นั้นง่ายๆ ว้าวจงก็บังลมนะ เอาไอ้กระสอบนี้มาบังลมแบบนี้เลย ก่อนหน้านี้ที่ผมและมั่วมาไม่บังนะครับ แต่สงสัย ลมเข้าฝั่งนี้จงก็เลยบังลมเลย หลังคา นี่ หลังคาสังกะสีเลยฝั่งนี้ แล้วก็ไอ้ผ้าดำๆอันนี้ หน้าฝนอาจจะเอาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องคอยดู แล้วก็เจออะไรบางอย่างนี่คือ ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรอันนี้ จับมือถือหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นไปได้นะ จะเอาโทรศัพท์ใส่แล้วก็เซลฟี่นะ น่าจะเป็นไม้เซลฟี่นะเนี่ย จับโทรศัพท์ถ่ายตัวเอง ก็โอเค ไม่รีรอ เดี๋ยวผมก็จะไป หาพวกไม้ไผ่ ตัดพวกไม้ไผ่มากั้นเลย แล้วก็ทำบันไดด้วย ไม้ไผ่เริ่มแห้งอ่ะ มันจะเริ่มเหนียวนะ จะตัดยากขึ้น แต่ยังไงมีดผมก็ตัดได้อยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหา ทำบันไดขึ้นก่อนเลย เพื่อที่จะขึ้นง่าย ได้แล้วหนึ่งขั้นง่ายๆเลย ไอ้ที่รับน้ำหนักอ่ะคือไอ้ต้นนี้กับไอ้อันนี้มัน อยู่ตรง แยกนี้พอดีแล้วก็ตรงนี้ผมก็เอาก้อนหินรองนะครับ จุดรับน้ำหนักก็คือก้อนหินแล้วก็ไอ้อันนี้ ส่วนไอ้ตอกตะปูเนี่ยคือยึดไว้เฉยๆไม่ให้มันขยับไปขยับมาอย่างนี้ บันไดก็ได้เรียบร้อยแล้วสองขั้นแค่นี้แหละง่ายๆ ไอ้ตัวนี้แทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยตัวนี้เป็นแค่ตัวจับไม่ให้ก็มีบทบาทนั่นแหละแต่ว่าบทบาทไม่ค่อยเยอะ เนี่ยตัวล่างเนี่ย มันก็ จุดรับน้ำหนักก็คือก้อนหินก้อนนี้กับไอ้ ต้นนี้กับไอ้ตัวนี้นะครับมัน ค้ำอยู่ตรงร่องนี้ ชั้นสองเนี่ยตรงไอ้ข้างบนเนี่ยคือตรงนี้จุดรับน้ำหนักเนี่ย เหยียบมันจะติดตรงนี้ ส่วนข้างล่างตอนแรกเนี่ยตอกตะปูอย่างเดียวแต่ถ้าตอกตะปูอย่างเดียวมันอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ ทำให้ผมต้องทำเสาอีกต้นหนึ่งมาค้ำยันแบบนี้นี่เลย ก็ได้แล้วบันไดสองขั้น ทีนี้ก็จะแบบขึ้นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะละ ประมาณนี้ ผมก็เอาพวกไม้ไผ่เก่าแค่นี้แหละนะครับพวกปลายปลายยอดพวกนี้ ที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้ มันก็จะไม่หนักมากนะครับ โอ้ยจากเมื่อกี้หนาวหนาวเย็นเย็น ตอนนี้นี่เริ่มร้อนละ อาหารอะไรก็ไม่ได้เตรียมมา กินบะหมี่กึ่งแห้งแล้วกัน ที่ถ้ามีลวดอ่ะมันจะแน่นกว่าตะปูนะครับ ก่อนหน้านี้จงมีอยู่ แต่เมื่อกี้ผมดูแล้วลวดมัน ไม่อยู่นี่ละสงสัยจงจะพกไปด้วย ในการสร้าง บ้านหลังที่สาม เดี๋ยวก็ใช้ตะปูตักตอกให้มันอยู่ไปก่อน ส่วนลวดเนี่ยค่อยตามมามัดทีหลัง โอ้ย ก็อาจจะประมาณนี้นะครับ ทำแค่นี้แต่ทำไมถึงเหนื่อยจังเลย อาจจะไม่สวยมากนะครับแต่ว่าการเราตกได้ เนี่ยทั้งด้านนี้ด้านนี้ ทีนี้ก็ พิงได้เลยนะเนี่ย หายห่วงเลยไม่ต้องกลัวตก ก่อนหน้านี้ที่ หมูอ้วนเขามาพาเด็กๆมาเยอะด้วยนะครับ อันตรายเลยตรงนี้ แต่ถ้ากั้นอย่างนี้ก็ ปลอดภัยระดับหนึ่ง ยกเว้นว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเด็กคนนั้นมันจะดื้อเกินนะครับ ถ้าเป็นเด็กที่แบบไม่ดื้อมากธรรมดาอะไรนี้ก็ สบายละ นี่เลยบันได แข็งแรง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังเพราะว่าจุดค้ำยันนะแข็งแรงสุดๆก็กองไฟ ที่ก่อไฟอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็กันเรียบร้อย ฝั่งนี้ กั้นสองตัวพอนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ตัวข้างบนเนี้ยวางไว้แค่นี้ ถ้าจะกั้นสูงก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะบดบังแบบ เวลาเรามองวิวไปทางฝั่งด้านนี้นะครับ ก็เลยเอาแค่นี้แหละ ต่ำๆพอ เสาต้นนี้ก็ตั้งแล้วก็ ตอกตะปูตัวนี้ แนวนี้ใส่แนวนี้ใส่มันก็ขยับไม่ได้ละ แล้วก็ฝั่งนี้อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่า ไอ้ ตัวเนี้ยมันจะเอียงไปอย่างนี้ ลาดเอียงไปอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะ กากบากแบบนี้ แล้วก็ตัวบนก็จะ ตรงแบบนี้ ดูแล้วมันแบบ ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ แต่เอาแค่การตกได้ก็พอละ ส่วนที่พวกที่มันเลยๆแบบนี้ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าถ้าเอาเลื่อยมาค่อยใช้เลื่อยตัดมันจะได้สวยงามเนี่ย มันเลยไปแหลมๆแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวถ้าเอาเลื่อยมาค่อยเลื่อยเลื่อยเลื่อยตรงนี้ กั้นกันตกได้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับบันไดขึ้นสบายแล้วทีนี้ ส่วนจงก็เหมือนเดิมนะครับ จงสร้างข้างบนผมและมั่วแล้วก็จงสร้างข้างล่าง แล้วผมก็มากั้นอีกทีหนึ่งนี่แจ๋วเลยทีนี้ เรามาชมวิวทางฝั่งที่เห็นพวก เกษตรชาวบ้านด้วยดีกว่า ว้าวเกษตรชาวบ้านล้วนๆเลย ตรงนู้นก็เป็นพวก น่าจะเป็น มะเขือเทศไอ้ตรงเป็นแปลงเป็นแปลงเขียวๆนั้น ส่วนข้างล่างน่าจะเป็นผักชนิดหนึ่ง ข้างบนก็น่าจะเป็นผักอะไรบางอย่างโอ้มีรถยนต์คันหนึ่งด้วย กำลังขนตะกร้าน่าจะเป็นมะเขือเทศนะ เราจะเก็บจากนั้นแล้วก็ขึ้นรถเตรียมไปขาย เตรียมไปส่ง ฝั่งนี้ข้าวโพดเริ่มแห้งแล้ว อีกไม่นานก็ได้เก็บเกี่ยว ข้างบนเขียวๆนั้นไม่แน่ใจว่าคืออะไร ฝั่งนี้ก็เห็นแค่นี้ เรามาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้นี่แทบไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ตามภูเขาพวก ไร่ข้าวโพดชาวบ้าน มีพวกกระต๊อบอยู่กลางไร่ด้วยนั่น เวลามาทำไร่ก็นอนตรงกระต๊อบนั้น พักผ่อนอะไรตรงนั้น ก็น่าจะเห็นเพียงเท่านี้ หมอกควันเริ่มมีแล้วนะ อีกสักเดือนสองเดือนนี่โอ้โหหมอกควันจะเยอะกว่านี้ ไม่รู้ว่ามันลอยมาจากไหน ปีนี้เนี่ยเขาห้ามเผาตั้งแต่ มกราเลยหนึ่งมกราเลย แต่ก็นั่นแหละนะครับอยู่ติดชายแดนพม่านะครับทางฝั่งพม่าเขาอาจจะแบบ ไม่ได้ห้ามนะครับก็อาจจะลอยมาจากทางนู้นก็เป็นไปได้ ส่วนทางฝั่งติดกับเขมรนะครับก็ลอยมาจากเขมรนะครับ ก็โอเคละนะครับคลิปนี้ มาต่อเติมแค่นี้แหละนะครับบันไดแล้วก็กั้นแค่นี้ เพื่อให้ครั้งหน้าใครก็ตามนะครับที่จะมาหลังจากนี้ จะได้นอนหรือว่าจะได้อยู่บนนี้อย่างสบายใจเนี่ยแข็งแรงอยู่นะ เนี่ยถ้าเราแบบไม่ใช้แรงเต็มที่เนี่ยมันไม่พังง่ายๆนะเนี่ย จะได้นอนกลิ้งสบายเลยไม่ต้องกลัวตก แล้วก็พวกของก็จะวางไว้อย่างสบายเลย ก็โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มาง่ายๆแค่นี้เลยไปละสวัสดีครับ อยู่นี่แป๊บหนึ่งก็กลับบ้านแค่นั้นเอง กันตกสบายเลยทีนี้